สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้โปเต้จะมาแนะนำ คลิปเกี่ยวกับการเทรนการหมุนของสะโพกนะครับ ซึ่ง ผมมี หลากหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นตอนไปให้แต่ละท่านได้ชมกันนะครับ คำว่าการเทรนสะโพกหมายถึงอะไรครับ หมายถึงทำการเทรนสะโพกตอนท่า Impact นะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ เรียกว่าเกิดกับนักกอล์ฟมือสมัครเล่นแทบจะทุกคนเลยนะครับ เวลาตีลงมาแล้วสะโพกไม่ค่อยหมุนทำให้ตัวยืดลงหลังลูกบ้าง หรือว่าตีโดน top บ้างนะครับ โปเต้จะนำวิธีการซ้อมหรือ drill ต่างๆ มาแนะนำให้กับทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็น ตอนแรกสำหรับการ เทรนสะโพกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโปเต้จะมีวิธีการใดมาแนะนำนะครับ อันนี้ง่ายๆก่อนนะครับโอเค โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เรา Impact นะครับ ท่า Impact เนี่ยก็คือท่านี้ครับ สะโพกเนี่ยจะต้องเปิดออกเป็นลักษณะแบบนี้ดูด้านนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆ ขึ้น backswing มาใช่ไหมฮะ Impact เปิดสะโพกน้ำหนักลงเท้าซ้าย ปัญหามันคือภาพนี้ครับที่หลายๆท่านทำไม่ค่อยได้ นะหลายท่านทำไม่ค่อยได้ วันนี้จะมี แบบฝึกนะครับโดยที่ไม่ต้องตีลูก มาฝากกันก่อนหนึ่งแบบนะครับ เริ่มจากวิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ให้ท่านนะครับจับไม้กอล์ฟ ครับลักษณะแบบนี้ทำตามโปเต้นะครับ ยืนนิ่งไว้นะครับแล้วเริ่มการเทรนโดยการหมุนเลยหมุน ครับ หมุน หมุนแล้วค้างไว้ดูมุมนี้นะฮะ จับไม้แขนตึงอย่างนี้นะครับมุมนี้น่าจะเห็นได้ชัดมากครับพร้อมนะครับหมุน คำว่าหมุนคืออะไรนะครับ อย่างผมเองผมจะรู้สึกว่าผมเอาหัวเข็มขัดหรือว่าสะดือเนี่ยชี้ไปทางซ้ายครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าหมุนเอากระเป๋ากางเกงหรือสะโพก ซ้ายเนี่ยหลบเข้าไปด้านในแบบนี้ครับหมุน หมุนนะครับ การฝึกแบบนี้เป็นแบบฝึกที่ง่ายที่สุดเป็นแบบฝึกแรก ตอนที่โปเต้ไปเรียนกอล์ฟมานะฮะ ฉะนั้นพอเราทำลักษณะแบบนี้เราก็ เป็นการเทรนตรงนี้ได้ละ เราก็มาดูด้วยว่าเวลาที่เราซ้อมสวิงลมจะเป็นยังไงขึ้นไปหยุดหมุน ขึ้นไปหยุด หมุน นะครับ สมมุติว่าเราทำแล้วไปได้สักพักหนึ่งนะฮะวันละ50ที100ทีแล้วเราก็หวังว่าไอ้กล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันจะจำ เราก็ลองมาตีลูกที่สนามไดรฟ์ดู ไม่ต้องตีแรงนะครับ เวลาตีนะครับ ขึ้นมาหยุดนิดนึงนะครับแล้วเราก็ไปโฟกัสในสิ่งที่เรา train มาก็คือหมุน ลองดูนะครับ set up ปึ๊บขึ้นหมุน เข้าลูกได้ดีโดนได้ดี คือโปเต้กำลังจะให้แบบฝึกให้กับทุกท่านไปลองฝึกกันนะครับ ว่ามันมีการ train แบบใดบ้าง มันอาจจะวิธีนี้อาจจะได้ผล สำหรับบางคนวิธีนี้อาจจะไม่ได้ผลสำหรับบางคนแต่ลองชมตอนต่อๆไปนะครับโปเต้มีหลากหลายวิธีที่จะมาช่วยให้ท่านหมุนสะโพกได้ดีเพราะถ้าหมุนสะโพกได้ดีจะทำให้ท่านเข้าลูกได้แม่นยำ และท่านจะตีได้ระยะนะครับโอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับวันนี้สวัสดีนะครับ